สวัสดีครับอู๋ spin9 ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่บูธ Porsche ครับในงาน Auto Shanghai 2023 ครับนี่จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกนะครับ World Premiere ครับของ Cayenne โฉมใหม่ครับนี่เป็นรถที่หลายคน เฝ้าจับตามองอย่างมากนะครับจากทาง Porsche ครับจะเป็นการปรับโฉมนะครับของ Cayenne ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับจะมีการเผยโฉมครั้งแรกในอีกประมาณ 5 นาทีข้างหน้านี้เองนะครับเรียกได้ว่าพาทุกคนมาเกาะติดเลยนะครับถึง World Premiere ครับ Cayenne โฉมใหม่ครับจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเราจะได้เห็นเร็วๆนี้ครับ และนี่ครับก็คือ Cayenne โฉมใหม่ครับที่เปิดตัวในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์รอบนี้นะครับเป็นการปรับโฉมทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับเป็นรหัสใหม่เลยก็คือเป็นรหัส E3 นะครับจริงๆแล้วถือว่าเป็นการปรับโฉมย่อยแหละแต่ว่าเป็นโฉมย่อยครั้งที่ 3 ละคือ Cayenne เนี่ยถ้าเกิดเอาพื้นฐานของตัวถังจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ปรับโฉมมานานมากแล้วนะครับรอบนี้ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็น New Cayenne ก็จริงเนี่ยแต่ว่าถือว่าเป็นการปรับโฉมย่อยครั้งที่ 3 ของตัวถังปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่ามิติตัวถังโดยรวมจริงๆแล้วแทบจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากแต่ว่าดีไซน์เนี่ยปรับเปลี่ยนเยอะจริงนะครับนั่นก็คือในส่วนของไฟหน้าแบบใหม่นะครับถ้าเกิดเราดูอย่างนี้เหมือนกับไฟหน้าไม่ได้มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดก้มลงมาดูนิดนึง เนี่ยครับไฟหน้าเรียวเล็กกว่าเดิมใกล้เคียงกับ Panamera แล้วแหละ ก็มันจะเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็เส้นไฟด้านในที่ปกติจะเป็นเส้นไฟ daytime running light เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเส้นขีดแนวนอนนะครับจะเป็นขีด4ขีดด้วยกันนะครับใกล้เคียงกับ Taycan นะครับในขณะที่ไฟหรี่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นแนวนอนยาวๆเลยนะครับล้อไปกันกับเส้นที่ผ่านบริเวณกระจังหน้าตรงนี้นะครับได้อย่างลงตัวทีเดียวครับ มันมีความเหลี่ยมเยอะเหมือนกันเนาะตรงกลางเนี่ยโหเหลี่ยมเป๊ะเลยนะครับไม่แน่ใจว่าหลายคนจะชอบหรือเปล่านะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าสปอร์ตมากขึ้นนะ ดูดีมากขึ้นแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับการปรับโฉม Cayenne รอบนี้เนี่ยทีเดียวทั้ง line up เลยนะครับตั้งแต่ Cayenne รุ่นปกติ Cayenne Coupe ซึ่งคันนี้มี Cayenne Coupe นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังต่อนะครับ แล้วก็ขุมพลังเลยนะครับก็คือตั้งแต่รุ่นปกติที่เป็นICE นะครับรุ่น e-Hybrid ที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับไปจนถึงตัวแรงอย่าง Turbo Turbo S แล้วก็ Turbo GT ด้วยนะครับตัวนี้เป็น Cayenne Coupe e-Hybrid ครับ ก็ด้านข้างเนี่ยก็จะได้แบต e-Hybrid นะครับที่จะมีสีดำเงานะครับเมื่อกี้ตอนที่เปิดตัวบนเวทีเขามีสีตัวถังใหม่ด้วยที่เป็นสีน้ำเงินคำคามน้ำทะเลหน่อยนะครับตัวนั้นสวยมากเลยแล้วก็ได้ล้อลายใหม่ด้วยนะครับ ที่เปิดตัวมาพร้อมกันในรอบนี้ ในตัวถังของ Cayenne Coupe เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นของฝากระโปรงก็จะโค้งลงมาเนาะ อย่างที่หลายคนชื่นชอบนะครับดีไซน์ของบริเวณสปอยเลอร์หลังตรงนี้ก็ยังคงออกแบบมาได้อย่างสปอร์ตมากเช่นเดิมนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเนี่ยก็คือบริเวณของเส้นไฟท้ายนั่นเองนะครับ ที่ดูแล้วจะใกล้เคียงกันกับ Porsche หลายรุ่นในปัจจุบันแล้วแหละที่เขาจะใช้เส้นไฟท้ายพาดตั้งแต่ซ้ายสุดจนถึงขวาสุดของตัวถังรถนะครับ แล้วก็เบิ้ลไฟ อีกชั้นหนึ่งนะครับด้านล่างลงมาที่เป็นไฟเบรกนี้เนี่ยยาวมาถึง ใกล้จะตรงกลางแล้วอะคือเส้นที่เบิ้ลลงมาเนี่ยค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ มุมนี้เป็นไงมุมนี้ใกล้เคียง Taycan ไหม <laughs> ผมว่าวิ่งบนถนนเนี่ยมีสับสนกันแน่ๆถ้าเกิดเห็นแต่เส้นไฟท้ายนะครับใต้ท่อไอเสียครับก็บริเวณ diffuser นะครับที่ออกแบบมาใหม่ สวยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ใส่ตรง trim ที่เป็นสีดำเงาด้วยเนี่ยสัญลักษณ์ ตัวหนังสือ Porsche เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงากลืน ไปกับบริเวณเส้นสีดำเงาตรงนี้เลยนะครับ ผมว่าสปอร์ตมากแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตามมีออปชันให้ปรับแต่งเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ฝากระโปรงท้ายค่อนข้างลาดครับ ในรุ่นคูเป้นะครับ สวยขึ้นผมว่าลงตัวขึ้นนะ ไฟหน้าที่เขาปรับเปลี่ยนใหม่รอบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีออปชันด้วยนะครับของการที่จะได้ไฟหน้าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยของทาง Porsche นะครับก็คือจะเป็นไฟหน้า Matrix ที่ส่องสว่างได้ไกลที่สุดในปัจจุบันนะครับแต่ว่าจะเป็นออปชันที่เราจะต้องเพิ่มเงินนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับคันนี้เองเนี่ยไม่ได้เพิ่มออปชันนะครับ ก็จะยังเป็นไฟหน้าที่เป็นเทคโนโลยีเดิมอยู่แต่ว่าได้ดีไซน์ใหม่นะครับ รถเขายังไม่ได้เปิดนะครับให้เราเข้าไปแต่ว่าเราสามารถมองเห็นแล้วแหละว่าหน้าปัดหลังพวงมาลัยทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าปัดดิจิตอลจอโค้งใกล้เคียงกับที่อยู่ใน Taycan อย่างมากเลยนะครับมีภาพ press release ที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับว่า cockpit ของตัว Cayenne ใหม่เนี่ย จะเป็นดิจิตอล 100% นะครับ บริเวณคอนโซลกลางนะครับไปจนถึงจอ Passenger Display ก็จะเห็นว่าเป็นหน้าจอที่ใกล้เคียงกับที่อยู่ใน Taycan มากๆเลยนะครับเป็นแนวทางของทาง Porsche แหละที่จะปรับเปลี่ยนภายในเนี่ยให้ออกมาใกล้เคียงกันแล้วก็เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับให้ความ modern มากขึ้นเนาะให้ความไฮเทคมากขึ้นนะครับ ในขณะที่ดีไซน์ของ เบาะหนังเองเนี่ยก็ ปรับเปลี่ยนดีไซน์จากเดิมเล็กน้อยครับ แล้วก็มีออปชันมากมายหลากหลายให้เจ้าของ Porsche ได้ติ๊กเลือกเหมือนเดิมเลยนะครับจะเปลี่ยนสีเบาะเปลี่ยนสี seat belt นะครับหรือเปลี่ยนสีคอนโซลนะครับเปลี่ยนวัสดุหนังได้นะครับประมาณ 2-3 แบบนะครับ ก็แล้วแต่จำนวนเงินที่เราจะเพิ่มเข้าไปครับอันนี้ภาพรวมของ Cayenne E-Hybrid Coupe ครับ สวยจริงๆตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดผ้าคลุมออกเลยนะครับจะเป็นตัว Cayenne ตัวถังปกติที่ไม่ใช่คูเป้เนาะ ก็จะเป็น full size SUV นะครับ เป็นไงด้านข้าง ลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนกันนะครับ ได้ล้อลายใหม่นะครับล้อที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นล้อลายใหม่ที่สามารถเลือกเพิ่มเติมได้ใน Cayenne E3 นะครับ ตอนนี้จริงๆทาง AAS เนี่ยเปิดรับจองเลยนะครับ สำหรับ Cayenne โฉมใหม่นี้ครับแต่นี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับที่เผยโฉมคันจริงครับ ที่เซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์รอบนี้ครับสื่อมวลชนหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะสื่อจีนนะครับนักข่าวจีนให้ความสนใจอย่างมากเลยครับ นี่เป็นรถที่มีตลาดในจีนใหญ่มากนะครับชัดเจนอย่างมากครับ มาดูด้านท้ายของ Cayenne ตัวปกติที่ไม่ใช่ Cayenne Coupe กันบ้างนะครับ เนี่ยครับไฟท้ายใหม่ที่ผมบอกว่าบริเวณเส้นที่เบิ้ลลงมาด้านล่างนี้เนี่ยมันยาวมากยาวมาจนเกือบจะชนสัญลักษณ์ไอ้ที่เป็นตัวอักษรปอร์เช่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมว่าโดดเด่นมากเห็นปุ๊บรู้เลยทันทีนะครับว่าเป็นปอร์เช่กำลังขับตามปอร์เช่อยู่นะครับพอมันเริ่มมีเส้นที่2เบิ้ลออกมานะครับตอนนี้หลายรุ่นในตลาดเนี่ยจะเป็นเส้นเดี่ยวยาวๆนะครับพาจากซ้ายสุดไปขวาสุดครับปอร์เช่ขอเบิ้ลเพิ่มอีก1เส้นนะครับ ลงมาด้านล่างแบบนี้แล้วก็ยาวเข้ามาด้วย ไปไปมาๆผมว่าตัว standard ที่ไม่ใช่ Cayenne Coupe รอบนี้สวยกว่าคูเป้อีก มันลงตัวกว่าดูสปอยเลอร์ด้านหลังชิ้นใหญ่ๆที่ยื่นออกมาเยอะมาก สวยครับสีใหม่ก็สวยด้วย เสียดายนิดนึงที่วันนี้เขายังไม่เปิดให้เราเข้าไปนั่งด้านในนะครับจะได้เห็นตัว cockpit ดิจิตอลอย่างเต็มที่นะครับแต่จากภาพ press release ที่เราโชว์ให้ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นดิจิตอล 100% แล้วแหละ ใกล้เคียงกับ Taycan เลยนะครับแล้วก็ระบบปฏิบัติการที่ใช้ภายในก็น่าจะเป็นตัวที่ evolve มาจาก Taycan อีกทีหนึ่งนะครับอัปเกรดขึ้นมาให้รองรับกับหลายขุมพลังมากขึ้นเพราะว่าตัว Cayenne โฉมใหม่รอบนี้ตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยเขาบอกแล้วนะครับว่าจะเป็น1โมเดลครับที่รองรับทั้งขุมพลังทั้ง3แบบก็คือ ICE นะครับเครื่องยนต์ล้วนๆ Hybrid นะครับที่เป็น Plug-in Hybrid หรือว่า e-Hybrid ของเขาที่เขาเรียกกันนะครับรวมถึงไฟฟ้า 100% ก็ประกาศแล้วเช่นเดียวกันว่าเราจะได้เห็น Cayenne ที่เป็น BEV นะครับไฟฟ้า 100% เนี่ยตามมาในอนาคตครับมีการประกาศเช่นเดียวกันในการแถลงข่าววันนี้นะครับว่า Porsche เนี่ยตั้งใจที่จะเอาแนวทางของบริษัทตัวเองเนี่ยเข้าสู่ electrification หรือว่าพลังงานไฟฟ้า 100% เนี่ยโดยที่ตอนนี้เรารู้จัก Taycan เป็นอย่างดีแล้วเนาะ หลังจาก Taycan เนี่ยจะเป็น Macan นะครับ Macan ไฟฟ้า 100% ประกาศแล้วว่าจะขายในปีหน้านะครับหลังจาก Macan จะเป็น 718 และหลังจาก 718 จะเป็น Cayenne ไฟฟ้าล้วนนั่นเองนะครับดังนั้นประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์แล้วนะครับว่าโอ้ Porsche จะทำ Cayenne ไฟฟ้านะครับรวมถึงมีการประกาศเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าจะมีไฟฟ้า 100% ที่เป็น SUV ที่เลเวลเหนือกว่า Cayenne นะครับยังไม่ได้บอกว่าจะเป็นชื่ออะไรซึ่งจะเป็นชื่อใหม่อย่างแน่นอนต้องรอติดตามกันต่อไปครับคันสีเทาที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับมีความดุดันอย่างมากเพราะนี่คือตัวท็อปที่สุดของ Cayenne แล้วนะครับก็คือ Cayenne Turbo GT นั่นเองนะครับปรับโฉมเช่นเดียวกันครับก่อนหน้านี้ Porsche ได้เปิดตัว Cayenne Turbo GT ไปแล้วนะครับในรุ่นก่อนปรับโฉมครับแล้วก็รอบนี้ปรับโฉมทั้งทีก็มาจนถึงรุ่นท็อปสุดอย่าง Turbo GT ด้วยนะครับได้ล้อสีใหม่นะครับโอ้โหสีฟ้า ออกน้ำเงินเข้มๆแล้วก็เป็นผิวด้านซาตินด้วยนะครับเท่มากมาอยู่ในนี้แล้วก็เบรกเซรามิกนะครับขนาดใหญ่โตจริงๆดุมากนะครับ เนี่ยครับผมว่าหน้าใหม่มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็มาอยู่กับ รุ่นท็อปสุดที่ได้ออปชันได้ trim ตกแต่งนะครับได้หลังคาคาร์บอนไฟเบอร์ได้กระจกข้างคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็ได้ขุมพลังแรงที่สุดที่เป็นรหัส Turbo GT หนึ่งเดียวใน line-up ของ Porsche ตอนนี้นะครับอยู่บนตัวถังของ Cayenne นั่นเองครับตัวถังอื่นตัวท็อปสุดยังเป็น Turbo S อยู่ เดี๋ยวไปดูด้านหลังของ Turbo GT โฉมใหม่กันนะครับเนี่ยครับความดุของ Cayenne Turbo GT ที่ปรับโฉมใหม่นะครับสปอยเลอร์ท้ายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็ลาดลงมาครับด้านหลังจะมีสปอยเลอร์อีก1ชิ้นนะครับที่ยื่นขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับท่อไอเสียออกคู่บริเวณกึ่งกลาง ขยับเข้ามาใกล้เคียงกับตัวถังของ911 นะครับ แต่ว่าอยู่ในตัวถังขนาดใหญ่อย่าง Cayenne Coupe นั่นเอง สัญลักษณ์ Turbo GT นี้ใครเห็นอย่าไปเล่นด้วยเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากโฉมภายนอกและภายในของ Cayenne E3 นะครับที่ปรับโฉมรอบนี้แล้วเนี่ยในส่วนของพละกำลังก็ปรับเปลี่ยนเช่นกันครับนั่นก็คือเพิ่มเรตติ้งความแรงในทุกรุ่นเลยนะครับโดยเฉพาะรุ่น e-Hybrid ที่ได้มอเตอร์ใหม่ที่แรงขึ้นและแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นครับจาก 17.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงเป็น 25.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็คือจะได้ range ของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ไกลขึ้นกว่าเดิมไม่น้อยเลยครับและรองรับการชาร์จ AC ที่เร็วขึ้นด้วยนะครับเป็น 11 กิโลวัตต์ส่วนรุ่นเริ่มต้นครับเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 เทอร์โบเดี่ยวเนี่ยจะแรงขึ้น 13 แรงม้านะครับในรุ่น S นะครับตามคำเรียกร้องก็คือจะได้เครื่องยนต์ 4.0 ลิตร V8 กลับมาแทนที่ V6 ที่ดูไม่ค่อยเหมาะสมกับ Cayenne S ในรุ่นก่อนหน้าสักเท่าไหร่นะครับได้พละกำลังสูงถึง 468 แรงม้าแรงขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกันรวมถึงรุ่นแรงสุดอย่าง Turbo GT ครับก็ได้พละกำลังเพิ่มเติมขึ้นอีก 19 แรงม้านะครับทำ0ถึง100 ได้ใน 3.1 วินาทีเท่านั้น Cayenne โฉมใหม่ยังมีออปชั่นของช่วงล่างถุงลมแบบใหม่ด้วยนะครับที่เป็นแบบ 2 วาล์ว 2 chamber ครับให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้นรองรับพื้นผิวถนนได้ extreme มากขึ้นและสร้างความแตกต่างระหว่างโหมด normal Sport และ Sport Plus ให้ชัดเจนมากขึ้นครับและเพิ่มระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบใหม่ที่มีระบบหลบหลีกอัตโนมัติหรือว่า Evasive Assist มาให้เลือกด้วยครับ Cayenne โฉมใหม่เปิดให้สั่งจองแล้ววันนี้ที่ AAS ครับ เป็นพรีวิวให้ชมกันคร่าวๆนะครับกับการปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่นะครับของ Porsche Cayenne ครับหนึ่งในตัวถังของ Cayenne ที่ขายดีมากที่สุดในปัจจุบันนั่นเองนะครับเผยโฉมคันจริงครั้งแรกในงานนี้นะครับแล้วก็เป็นพรีวิวคร่าวๆแล้วกันแบบเร็วๆนะครับก่อนที่เราจะได้เห็นคันจริงนะครับเข้ามาอยู่ในตลาดประเทศไทยนั่นเองนะครับวันนี้ได้เห็นเพียงแค่ข้างนอกนะครับเพราะว่าเขาล็อกอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดข้างในให้เราดูนะครับแต่ว่าน่าจะได้เห็นภาพรวมครับว่าการปรับโฉม Cayenne รอบนี้คันจริงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีรุ่นอื่นๆนะครับในงาน Auto Shanghai ครับที่เราจะพาไปดูกันต่อไปด้วยครับผมอู spin9 ครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ